สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำยำมะละกอแบบที่บ้านกันนะครับ แบบพม่านะครับ แต่ว่าเป็นสูตรชาวมอญนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขูดมะละกอก่อนนะครับ ขูดเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับ ไม่ออกมาเป็นเส้นเลยครับ ครับ วันนี้เราจะมายำมะละกอกันนะครับ ยำมะละกอครับ เพื่อนให้สูตรมานะครับ ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะครับยำครั้งแรกเหมือนกันนะครับ วัตถุดิบเห็นเขาบอกมาว่าก็จะมีกระเทียมเจียว แล้วก็อันนี้ผงอะไรก็ไม่รู้อะครับ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าเป็นภาษาที่บ้านเขาจะเรียกว่าแป้งมากครับ แล้วก็มีพริกป่นนะครับ อันนี้มันคล้ายๆกับซอส ซอสมะเขือเทศนะครับ แต่ว่ามันเป็นของพม่านะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเรียกยังไง ถ้าที่บ้านเนี่ยเรียกเงยยักซุยครับ แล้วก็มีมะขามเปียกอีกนะครับ เพื่อนมาแนะนำมาให้ทำดู อ่ะ เริ่มแรกก็เขาบอกว่าเอาหอมเจียวใส่นะครับ หอมเจียวใส่ อย่างที่สอง เอาผงนี้ใส่นะครับ แล้วเอาชูรส ชูรสให้หน่อย ชูรสกับเกลือให้หน่อยครับ แกะไม่ออกนะครับ อ่า เอาผงอันนี้ใส่นะครับ ยำครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ผงใส่ แล้วก็พริกป่นนะครับ จะพูดเนอร์ทำไมเนี่ย ต้นพริกป่นใส่ครับ โอ้ใส่ตามใจชอบเลยนะครับ อันนี้กินเผ็ดนะครับ ผมกินเผ็ดนะ แล้วก็ เอาซอสนี้ใส่ น่าจะใส่ประมาณนี้แล้วมั้งครับ เอ้ยล้มครับ ขวดน่าจะบุบอยู่ข้างล่างครับ ตั้งไม่อยู่ ชูรสนะครับ ใส่ชูรสเข้าไป แล้วก็ตามด้วยเกลือครับ ใส่เยอะไม่ดีเดี๋ยวเค็มอีก อันนี้ถ้ายำให้คนอื่นกินนี่ต้องใส่ถุงมือนะครับ แต่ว่านี่ยำกินเองนะครับ ก็เลยไม่ใส่ แล้วก็ยำเลยครับ โห กลิ่นนี้มาก่อนเลยนะครับ กลิ่นที่คุ้นเคย อ่า นี่นะครับ มะละกอไม่ค่อยเป็นเส้นนะครับอยากให้มันเป็นเส้นมากกว่านี้อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบนๆนะครับขูดไม่ค่อยเป็นนะครับ ไหนลองชิมนะครับชิมดู ขาดอะไรก็ไม่รู้ครับ ใส่ชูรสนิดหน่อยนะครับ ขอน้ำปลาหน่อยได้ไหมครับ ใส่ให้เลยครับ หยอดไปเลยอีกนิดนึง ขอบคุณครับ เพื่อนบอกว่าถ้าอยากกินเปรี้ยวหน่อยก็ใส่มะขามเปียกนะครับแต่ถ้าไม่เน้นเปรี้ยวก็ กินแบบนี้ก็ได้นะครับ ชิมอีกทีนะครับ อืม รสชาติดีขึ้น <laughs> เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมากินกับข้าวนะครับ